ค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้ซองสุ่มมานะ เราก็ตัดให้ครบหมดทุกซองแล้ว วันนี้เรามาสุ่มกัน แต่เรายังไม่ได้ดูนะทุกคน หมายเลขที่หนึ่งอยู่ไหนนะนี่ไงทุกคน หมายเลขหนึ่งนี่หมายเลขเดียวเดี๋ยวเราจะชี้แป๊บนะหมายเลขหนึ่งของเรา แล้วก็ตัดครบหมดทุกซองเลยนะทุกคน หมายเลขหนึ่งของเรา เราก็จะได้เป็น ด้านในมันก็จะเป็นสองซอง
อาร์ตไปที่อาร์ตมาแล้ว
เราอยากได้สีม่วงกับสีฟ้ามาก
ภาษาพ่อมึงอะ กอเอกอ
แต่วันนี้เรามาสุ่มกัน ทุกคน
โอ
เราได้สี
เก่งขุน
รุ้งกับชมพู
เก่งขุน
นี่นะ
จี จี
เออไม่เป็นนั่นอยู่แล้ว เราได้สองนะ แล้วก็ได้ขนมอีกหนึ่ง
ตัว ตัว
สีสีสวยมาก แล้วก็ถูกใจเราด้วย
ดอก
แล้วก็จะใส่ไว้ในนี้แหละนะ
อัตโนมัติ
เพราะว่าเผื่อเราได้ใช้
ของกูอัตโนมัติรอ
ถุงแรกผ่านไปเบอร์สองนะทุกคน เห็นพองๆแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน มันคล้ายๆตุ๊กตาอะ
นี่นะ
เราได้เป็นตุ๊กตาเคเบสีเขียว
คือไอ้แมว
จริงๆเราก็เห็นน้องเขียวๆ
แมว
แล้วก็มาเป็นรูปหมีอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยว
แล้วก็เลยทายง่าย ผ่านไปเบอร์สอง เบอร์ที่สาม ถุงนี้พงมาด้วยเลย มันมาด้วยสเปรย์ฉีดหน้านะ
ไอ้ตังยักยักยักละ
เดี๋ยวเราฉีดให้ดู
มันจะทำให้
ไอ้นั้นนั่นแหละ แล้วเราก็จะได้ตุ๊กตาอีกหนึ่งตัว วันนี้เราได้ตุ๊กตาสองตัวนะ ว่า ส่วนวันนี้เราก็มี ส่วนของวันนี้นะทุกคน แล้วก็มีเอ่อ ตามนะเดี๋ยวเราจะ ของวันนี้มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย